หลังจากที่เราเป่าไดร์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมองเห็นทรงผมเกือบจะสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ด้านหลังจะมีความทุย ผมช่วงนี้จะมีความสลบทุยค่อนข้างหนา ผมเจตนาจะให้เป็นแบบนี้ หรือคุณสามารถไปแยกแบบไล่ให้สูงขึ้นมาอีกก็สามารถทำได้นะครับ ทรงก็จะเริ่มเปลี่ยนไปอีกหนึ่งแบบ ส่วนด้านข้าง เราสามารถที่จะปล่อยไว้แบบนี้เลยก็ได้ แล้วเราค่อยมาเพิ่มเทคนิคการตัดผมชั้นสูงเข้าไปนะครับ แต่ผมจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ ผมต้องการให้ทรงผมเกิดความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ลำดับต่อไป ผมจะทำการตัดผมบริเวณด้านข้างทั้งสองข้างกันนะครับ ผมจะไม่ตัดเชื่อมกัน แต่ผมจะตัดให้เป็นแนวเฉียงโค้งลงไปด้านข้างแทน วิธีการตัดผมบางแบบ เราจะตัดตอนที่ผมแห้งเนี่ย เราจะมองเห็นทรงผมได้ง่าย และจะไม่มีข้อผิดพลาดให้กับทรงผมที่เราเจตนาออกแบบนะครับ เมื่อผมหวีผมลงมาแล้ว ผมจะใช้กรรไกรจากัวตัดเป็นแนวโค้งลงมา ทำองศากรรไกรเนี่ยเป็นแนวโค้งนะครับ หรือสไลด์ลงไปแบบนี้นะครับ ช่วงนี้เราจะปล่อยเอาไว้ เรามาชมกันใหม่นะครับ เสร็จแล้วเรามาทำอีกข้างหนึ่ง สีผมจะเป็นสองสีสองมิติ ผมด้านบน ผมใช้ผงกัดนะครับ มากัดทำไฮไลท์เฉพาะด้านบน เสร็จแล้วผมลงด้วยสี พี อาร์ เบอร์ สิบสี่ สีเทาเงิน เมื่อเราตัดบริเวณด้านข้างเสร็จแล้ว เราก็จะทำการตัดผมบริเวณด้านหน้า ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ เวลาผมตัดแล้วเนี่ย ผมจะไม่วิ่งหนีเลยนะครับ ผมจะตัดในลักษณะหน้าม้าสั้นข้างยาวข้าง เราสามารถแยกแบบโดยไว้ชั้นบนยาวก็ได้นะครับ ทรงผมด้านข้างด้านหน้า เริ่มมองเห็นแนวเฉียบคมแล้ว ผมจะเปลี่ยนวิธีการใช้กรรไกรตัด ด้านนี้ เพื่อให้การตีวงแนวโค้งผมได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ก็จะเฉียงสั้นมายาว ตามภาพที่ท่านผู้ชมชมอยู่นี้ สามารถ ที่เราจะตัดย้อนขึ้นได้ด้วย พอเสร็จแล้ว เราก็มาทำการตรวจผมบริเวณด้านหลังท้ายทอยกัน อีกหนึ่งครั้ง เราก็จะมองเห็นว่า ทิศทางของทรงผมนั้น เป็นอย่างไรรวมทั้ง ความทุยของผมของนางแบบด้วย ทำการเก็บ รายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ด้วยกรรไกรจากัว บริเวณด้านฐานด้านล่างนี้ เราสามารถไว้เป็นอะไรผมก็ได้ ก็มาทำการตรวจเช็คบริเวณผมข้างหนึ่ง ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง มาทำการตรวจบริเวณด้าน ท้ายทอยตรงกลางหางเต่า เสร็จแล้ว ผมจะแนะนำเทคนิคการซอยปลายผมที่ทุยเนี่ย ให้มีความซอฟต์ความผิวเพิ่มเติม บางครั้งเราตัดไปแล้ว ปลายผมหรือแนวทุยนั้น อาจจะดูว่าเป็นชั้นเป็นขั้นให้ใช้เทคนิคนี้นะครับ ช้อนผมด้วยหวีแล้วใช้ปลายกรรไกรสับเข้าไปแบบนี้ ทำแบบนี้จนหมดเลยนะครับ หรือ ใช้เทคนิค เอฟเฟกต์เข้าไปนะครับ จากใต้ผมขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เพื่อลดความหนาของผมเล็กน้อย ทำเอฟเฟกต์ขึ้นไป ผมจะดู soft ขึ้น อีกวิธีหนึ่งถ้าหากว่าไม่สามารถจะทำเอฟเฟกต์ได้ ให้ใช้วิธีซิกแซกเข้าไป โดยเหลือปลายผมไว้สักนิ้วเศษๆสับแบบนี้ครับ ตั้งฉากกับปลายผมสับตรงๆเลยนะครับ ทั้งหมดเลย เราก็จะได้ปลายผมที่พิ้ว ผมที่ทุยก็จะไม่เป็นชั้นเป็นขั้น ส่วนวิธีสุดท้ายสำหรับช่างบางท่านที่ไม่สามารถจะใช้เทคนิคการตัดชั้นสูงได้ ผมขอแนะนำกรรไกรฟันของจากัวขนาดสี่นิ้วกันนะครับ ง่ายมาก แต่ขอแนะนำให้ตัดด้วยแนวตั้งหรือแนวเฉียงเท่านั้น สังเกตนะครับ ขอแนะนำให้ตัดแบบนี้นะครับ นะครับ สังเกตนะครับว่าการจับกรรไกรนั้นมีประโยชน์อย่างไร ก็จะทำให้ผมเนี่ยผิวซอฟต์ขึ้น ไม่เป็นก้อน ไม่เป็นขั้น นะครับ พยายามอย่าไปตัดแนวขวาง ผมก็จะผิวแล้วนะครับ บางขึ้นซอฟต์ขึ้น เราจะทำแบบนี้กันจนหมดเลยทั้งศีรษะ ขั้นตอนสุดท้ายบริเวณด้านข้างใบหู ผมวางตำแหน่งไฮไลท์ไว้เฉพาะด้านบน เพื่อให้ดูเป็นมิติเกิดขึ้น ผมจะใช้วิธีการตัดแบบ freehand โดยการวางกรรไกรแบบนี้นะครับ แนวดิ่งลงมา ช่องหนึ่งห่างกันประมาณหนึ่งเซนนะครับ เพื่อให้ผมดูมีมิติเป็นช่องไฟเกิดขึ้น แล้วตำแหน่งที่ผมวางสีไว้ก็จะดูสวยงดงามมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เห็นไหมครับ จะเริ่มเป็นช่องไฟเกิดขึ้น อีกข้างหนึ่งนะครับ เราก็จะทำเหมือนกัน หวีผมให้เรียบลงมา ใช้วิธีการตัดแบบ freehand ด้วยกรรไกรจากัวสองอัน โดยการวางตำแหน่งนะครับ ห่างกันประมาณ หนึ่งเซนหรือครึ่งเซนนะครับ เป็นวิธีการตัดแบบ freehand ด้วยกรรไกรสองอัน ถ้าท่านผู้ชมชมให้ดีนะครับ ประโยชน์ของการตัดแบบ freehand ด้วยการเซาะร่องลงมาเนี่ย มิติของสีผมที่ผมได้วางตำแหน่งด้านบนไว้ จะดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ดูเป็นมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ นะฮะ เราจะทำเร็วหน่อยก็ได้นะครับ เป็นเทคนิคการตัดแบบ freehand สีก็จะเป็นริ้วสวยงามทีเดียว เช่นเดียวกันนะครับเราก็สามารถที่จะจับกรรไกรอีกรูปแบบหนึ่งได้เหมือนกันนะครับ นะครับ เป็นอันว่า วิธีการตัดผมบ๊อบทุย เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาชมภาพสำเร็จกันในลำดับต่อไปครับ
Return.